โอ้ย ฟังเอาเด้อเรื่องหน้าบุญกับหน้าเขาพื้นแผ่นดินอีสานเฮาทำมาแล้วดอกเดทาน ฟังเป็นวิทยาทานเรื่องหน้าบุญหน้าเขานี่มีผลได้ แม่นจังไหนมีผลใด แม่นจังไหน ใจคนทำ โอ้ยหนอ โอ้ย โอ้ยหนอ โอ้ย นา แล้วพี่น้องเอ๋ยเรื่องหน้าเขาเฮาพี่น้องตามปองของความหมายนั่นล่ะคือผืนนา บอนดินอุดมล้วนบ่มีเมงมากวนเขาเขียวคือเท่าแต่มือวานวัชพืชสู่ด่านมาแรงไม่กะบ่มีดินกะดีบ่ขาดน้ำงามคองสมบูรณ์หลายบ่เสียดายแห้งเห็ดน้ำทุกปีบ่เคยท่วมร่วมไปถึงบ่เคยแล้งบุญแปลงปลูกบานงามไปเหมือทุกด้านหน้าเขาอีพอคุณเฮ็ดมาตั้งแต่พุ่นปูญาตาตนมาหอดคนลุนหลังผัดแหงงามเกินกีเฮ็ดสู่ปีหน้าเขาแต่หน้าบุญนั่นมันต่าง หน้าบุญคือก่อสร้างทำบุญไว้เจ้าสู่แนวทำหน้าบุญบ่แม่นแล้วตั้งแต่เรื่องทำบุญเอาจิตใจเขาเป็นทุนก่อบุญเอาไว้คือทำบุญก็ต้องให้ถือศีลอย่างขัดเข่งภาวนาเล็งเข้าใจเจ้าอย่าหวั่นไหวให้กับสงฆ์องค์พระเจ้าสาวกองค์สัมมาผู้ศึกษาปฏิบัติดีบ่มีห้อยแปวพุทธองค์ตัดแล้วเป็นคำมาวาง สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสงฆ์แห่งสาวกเจ้าตรงแล้วสิ่งกระทำอุสุปฏิปันโนแห่งเลิศล้ำสงสาวกคำตรงตรงปฏิบัติในของสงฆ์บ่เวโค้งมองมัวยายยะปฏิปันโนนั่นเพิ่นทำมาถูกสู่เรื่อง ปฏิบัติจากทุกเรื่องดีแล้วกะจังจาสามีจิปฏิปันโนสงฆ์หรือสาวกเจ้าทำหน้าที่ที่สมควร นั่นละทางของสงฆ์แห่งพระองค์สอนไว้ว่าอนุตตรังปุญญังเขตตังโลกสตินันคือหน้าบุญของโลกคำถูกโศกของพระพุทธเจ้าจอมเงาบ่เสียมสูญสิสมบูรณ์ด้วยนั่นอันหนึ่งละคือศีลทั้งกำลังทั้งปัญญาบอนสำรวมไว้ กายกับใจก็ต้องไปนำพร้อมสังห้อมใจให้ตั้งเที่ยง เสียงละครังดังกองโลกอยู่ในปฏิโมกข์มันปัญญานั้นก็สงสัยในหน้าบุญเพิ่นมาไว้เว้าง่ายๆคือทำบุญบูชาทักษิณาทานทานพระสงฆ์แนวนี้สกทาคามีพร้อมพระอนาคามีแปลมาแล้วเว้าง่ายๆท่านทั้งหลายเหล่านี้ คือพระอริยะเจ้าโสดาเงาแห่งบัน พระอรหันต์พังพร้อมนี่ละทานคือนาบุญทำเทือเดียวดีเลยหอดอาวสานซอยสิมีหลายสิมีหน่อยฟังเอาเด้อน้องพี่ หน้าเขาเฮ็ดสู้ปีส่วนหน้าบุญเฮ็ดแล้วบุญกะได้ดอกอยู่นานพระอานนท์นีละทานทรงรับภาคสุรเสียงจากสมเด็จพระโคดมนอพุทโธปางนั้นออกแบบจีวรเจ้าพระองค์เฮาทรงห่มแบบให้หน้าอ้อย ต่อยคันแท้ไว้เจ้าอยู่น้ำ หน้านี่มีค่าลำบ่ให้ทานลืมหลงเราพระสงฆ์ก็คือกันบ่ให้ลืมพวกโยมผู้ทรงเพนจังหันแท้บ่ให้แว่หลบลีลืมคุณพ่อกับแม่ผู้เพิ่นยำเขามกผู้เพิ่นโจกเขาปอนนอนกระดง แพ้สะดือเขาใส่บาตรสู้มือให้แด่พระสงฆ์ฉันผลพลามานำกันเพิ่นบอกก่อนสอนไว้ให้ทำใจไปพร้อมความพ่อเพียงนั้นทำเน่ มีเมืองพ่อไว้แน่ความพ่อเพียงทอนั้นสิพาเจ้า ดอกอยู่เย็น หน้าบุญนี้เพิ่นเน้นที่วัดป่าบ้านตาดนั่นเป็นหลักมีหน้างามคักคักทั่วแผ่นดินได้ย่อยองหน้าบุญนั้นเฮามองเห็นกันทั่วชวีวันกราบขอขมาท่านหลวงตามหาบัว ทำนาบุญก่อไว้โลกาใด สั่นสะเทือน โลกาใด สั่นสะเทือนเตือนคนฟัง โอ้ยหนอ โอ้ยเด้อ โอ้ย เด้อ